สื่อเวียดนามออกโรงแฉสาเหตุพักหัวเสาตัวเก่งกัปตันทีมนัดแพ้ วอลเลย์บอลหญิงไทย คาบ้านศึกซี วี ลีก 2023 วันที่ 8 สิงหาคม 2566 ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไป 3-1 เซต 22-25 25-20 28-26 และ 25-17 ในศึกวอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 ซีวีลีก สัปดาห์แรกนัดสุดท้ายส่งผลให้นักตบสาวไทยเก็บชัยชนะ 3 นัดติดคว้าแชมป์ไปครอง สื่อเวียดนาม webthethao.vn ออกมารายงานว่าทรานทิทานทุยหรือ 4T หัวเสากัปตันทีม มีอาการบาดเจ็บรบกวนติดตัวมาจากการแข่งขัน Challenger Cup 2023 ที่ผ่านมา เกมดังกล่าวทานทุยไม่ได้ลงเล่นในเซตที่ 4 และเริ่มอ่อนล้าอาการบาดเจ็บตั้งแต่เซตที่ 2 ก่อนที่อาการแย่ลงในเซตที่ 3 ขณะที่ทางทีมแพทย์และสตาฟโค้ชเปิดเผยว่าทรานทิทานทุยไม่ได้บาดเจ็บรุนแรง แค่ต้องพักมากกว่านี้เพื่อฟื้นสภาพร่างกายกลับมาให้สมบูรณ์ สำหรับเกมดังกล่าวผู้ทำแต้มสูงสุดให้ทีมชาติเวียดนามคือทรานทูลินทำไป 19 คะแนน ส่วนทรานทิทานทุยทำไป 10 คะแนน